One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Stars shining bright above me. I breezes seem to whisper, love you. Sycamore tree, dream a little dream of.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ ถือว่าวิดีโอนี้นะครับพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวิดีโอที่ จัดว่าฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับตั้งแต่ช่องของ Willy Plant at Home เนี่ยเริ่มแรกตั้งแต่ Willy Hawotia Plant at Home นะครับเมื่อปีที่แล้ว มาจนถึงวันนี้นะครับก็ครบหนึ่งปีพอดี ก็ยอด Subscribe สองพันแปดร้อย เกือบจะ สามพัน แล้วนะครับผมก็ ขอขอบคุณนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนับสนุนกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นั่นเองนะครับทำให้มียอดอ่า Subscribe เกือบจะ สามพัน แล้วนะครับท่านที่ยังไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนก็ ขอกรุณานะครับถ้ายังไม่รบกวนจนเกินไปนะครับผมขอให้ถึง สามพัน ไวๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของ Willy Plant at Home นะครับที่จะนำเสนอต้นไม้ประสบการณ์ ดีๆมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมมีคำถามมากมายนะครับผมผมก็บางทีก็ตอบไม่ทันนะครับวันนี้ก็จะมายกตัวอย่างต้นไม้ที่มีราคาสูง แล้วก็เลี้ยงยากนะครับและทุกวันนี้หนึ่งปีผ่านไปราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือ monstera adansonii variegated นะครับหรือพลูฉลุด่างนะครับที่เห็นในนี้นะครับผม จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับพลูนะฮะ ที่เราซื้อมานะครับเป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้ด่างที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า เลี้ยงยากนะฮะแล้วก็สร้างความปวดหัวมากที่สุดก็คือต้นพลูฉลุด่างเนี่ยนะครับผมตอนซื้อมาแรกๆเห็นไหมครับใบเขาจะด่างฮาร์ปสวย สำหรับเพื่อนๆที่ตัดสินใจซื้อไม้ตัดนะฮะตัดชำแบบนี้นะฮะ แล้วเรามาลุ้นทีหลังว่ามันจะด่างหรือไม่ด่างนะครับด้วยตัวผมเองนะครับอันนี้จากประสบการณ์ผมเองจากการซื้อพลูฉลุด่างฮาร์ปแบบนี้นะครับ สรุปแล้วใบเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขาวหมดเลยพอขาวหมดเลยแบบนี้เขาก็จะไหม้ไหม้ไหม้ไปเรื่อยๆก็คือต้องรอลุ้นเขียวซึ่งก็เป็นไปได้ยากนะครับในการซื้อต้นไม้ ถ้าเราจะซื้อเป็นฟอร์มกอที่มันมีเขียวสลับขาวหรือเหลืองแบบนี้ ฟอร์มกอใหญ่ๆอันนั้นก็ราคาสูงเกินไปนะครับผม เราซื้อเป็นใบแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะครับที่เมืองไทยตอนนี้ก็ ตกใบละ สามหมื่น ใช่ไหมครับผมเห็นใน Facebook ที่นี่ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ ราคาพอๆกันเลยนะครับผม ผมซื้อใหม่ๆต้นนี้ก็เกือบ สี่พัน เหรียญนะครับ ใช่ครับจำได้ ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะแสนกว่า ซึ่งตอนนั้นก็อยากได้นะครับ ด้วยความอยากได้ ในการตัดสินใจซื้อต้นไม้นะครับ ผมจากประสบการณ์ของผม ผมคิดว่ารอสักแป๊บหนึ่ง อย่างผมอยากจะซื้อเอ่อ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก้านส้มนะฮะ ผมเข้าใจว่ารอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะถูกลง อ้าว เอาไปเอามาตอนนี้ก้านส้มราคาสูงปี๊ดเลย นึกย้อนกลับไปนะครับ ต้นไม้ที่เราคิดว่ารอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็คงถูกก็คือ Florida Beauty หนึ่ง Strawberry Shake หนึ่ง แล้วก็ก้านส้มตอนนี้ราคานำนำไปแบบทิ้งลอยเลยนะครับ นี่แหละครับการตัดสินใจที่ว่ารอสักแป๊บหนึ่งทำให้ผมพลาดโอกาสนั้นไป ทุกวันนี้ก็ยังเจ็บใจนะครับ ที่ไม่ได้ซื้อก้านส้มตอนใหม่ๆนี่แบบว่ายังไหวอยู่ ก็คือคิดง่ายๆ ถ้าเทียบกับจะเสียเงินเป็นแสนเนี่ย ซื้อต้นเนี้ย ผมว่าซื้อก้านส้มดีกว่า แต่ก็ยังว่าล่ะครับ คนเราถ้าอยากจะซื้อบางทีมันก็ส่องอยู่อย่างนั้นในที่สุดก็จะซื้อนะครับผม ก็คือการซื้อต้นไม้บางทีเราตัดสินใจนะครับ จะผิดจะถูกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แล้ววันนี้ประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือการซื้อต้นนี้นะฮะ ซึ่งใบเขาออกมาเห็นไหมครับ บางทีก็เขียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต้นที่เขียวไปเลยก็มี อันนี้ต้นที่เหลืองไปเลยก็มี คือความความด่างเขาไม่สม่ำเสมอนะครับ ไม่ไม่คงตัวนะครับ เขาจะไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับ Florida Beauty นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีแก้ปัญหานะครับ ไม้ด่างที่เขาเขียวหรือขาวแบบนี้นะฮะ เรามาแก้ปัญหายังไงนะครับผม ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์เราง่ายๆนะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็ใบมีดสะอาดนะครับ แอลกอฮอล์เช็ดใบมีดให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วเรามาลื้อดูรากนะครับ เพื่อที่จะประเมินว่าเราจะตัดช่วงไหนได้นะครับผม วิธีนี้ก็จะทำให้เกิดหน่อใหม่ขึ้นนะฮะ เป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นใบเขียวนะ ผมคิดว่าเราคงจะต้องนำไปปลูกต่างหาก เพราะว่าคงไม่กลับมาด่างอีกแล้วนะครับ แต่ในส่วนตอนะครับ ผมจะตัดให้มีหนึ่งใบกับหนึ่งรากนะครับ ซึ่งเป็นไปได้สูงว่าเราจะได้หน่อใหม่ที่มีด่างนะครับ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วิธีนี้เป็นการขยายพันธุ์แล้วก็การให้ความหน่อด่างใหม่นะฮะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการขยายพันธุ์แล้วก็ทำให้ต้นไม้ด่างนะครับ เกิดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ เพราะส่วนยอดของเขาเขียวไปแล้วนะครับ คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการตัดแล้วก็ชำหน่อใหม่นะครับผม ผมก็จะเหลือส่วนตอหนึ่งใบนะครับนั่นก็คือตอแม่นะครับซึ่ง รากเขาเยอะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ และในส่วนต่อมานะครับจะมีรากหนึ่งใบหนึ่งนะครับ ก็จะได้อีก สองส่วนนะครับ พอดีผมตัดพลาดไปนิดนึงนะครับใบเขาร่วง ก็คือส่วนยอดเนี่ยนะฮะเขาเขียวไปแล้วนะครับเราก็นำไปปลูกต่างหาก เป็น พลูฉลุเขียวไปเลยนะครับคงไม่กลับมาขาวอีกแล้ว แต่ส่วนเนี้ย เราจะนำไปปลูกเพื่อที่จะลุ้นหน่อด่างนะครับ เห็นไหมครับก็เท่ากับว่าเราได้ หนึ่งต้นแม่นะครับ แล้วก็ต้นที่สองก็คือหนึ่งใบกับมีรากติดมานะครับ แล้วก็ต้นที่สามก็คือใบเขียวต้นนี้คงจะกลับกลายเป็นเขียวไปเลยนะครับ ก็เสียดายนะฮะนำไปปลูก แยกต่างหากนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นตัวความหวังที่เราจะต้องลุ้นว่าเขาจะมีหน่อ ด่างออกมานะครับซึ่ง คนขายบางท่านเขาก็ชำแบบนี้นะฮะขายก็คิดเป็นใบไปเลยแบบนี้เขาก็ขาย สามหมื่น ผมเข้าใจว่าพลูฉลุด่างจะมีอีกพันหนึ่งนะครับเป็นพันใบใหญ่ซึ่งมีความคงทนและแข็งแรงกว่า คล้ายๆกับพลูฉลุด่างออเลียนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างภาพให้ดูนะครับเอาไว้ข้างๆนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า พลูฉลุด่างแบบด่างเหลืองใบใหญ่เนี่ยเขาจะคงทนกว่านะครับแต่เรื่องของความด่างที่จะให้ความด่างเสมอนั้นไม่มีใครสามารถการันตีได้นะครับเพราะว่าหลังจากเราซื้อมาแล้วเนี่ย ทุกคนจะประสบ ประสบการณ์ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับผมอาจจะด่างสวยกว่าเดิมหรืออาจจะด่าง เหลืองแล้วทำให้ต้นไม้อ่อนแอนะครับผมเพราะว่าระบบการคายน้ำเขาจะไม่ดีและทำให้ใบไหม้ไปนั่นเองนะครับ บางทีก็เขียวไปเลยนะครับทำให้เราต้อง เอ่อ ลุ้นใหม่ว่าจะกลับมาด่างอีกไหมนะครับผมจากประสบการณ์ซื้อมานะครับเข้าใจนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พลูฉลุด่างก็จัดว่าเป็นต้นไม้ที่กระแสแรงมากนะครับตอนนี้ ซึ่งราคาก็สูงนะฮะ แต่ก็ยังหาซื้อได้ เมื่อเปรียบเทียบกับก้านส้มด่างตอนนี้ทั้งสูงทั้งหายากนะครับผมซึ่ง ก็ต้องดูกันนะครับตอนนี้เขาเพาะเนื้อเยื่อออกมาแต่การเพาะเนื้อเยื่อเวลาออกมาสิบต้นก็อาจจะด่างสักต้นเดียวนะครับผมหรืออาจจะไม่ด่างเลย นั้นก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า ไม้ด่างของก้านส้มเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยกำลังจะออกมาตีตลาดเร็วๆนี้นั่นเองนะครับไม้ด่างที่ผมชอบมากที่สุดนะครับจริงๆผมก็ชอบทุกต้นนะครับถึงตัดสินใจซื้อนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาบอกว่าไม้ด่างที่ เลี้ยงง่ายนะฮะไม่กวนใจ เลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างได้นะฮะไม่เจอปัญหาอะไรมากมายนะครับนั่นก็คือ monstera borsigiana นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาโตไวแล้วก็ ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับตั้งแต่เลี้ยงมาก็คือ อากาศหนาวที่นี่เขาก็ยังโตได้นะครับแล้วก็อากาศร้อนเขายิ่งโตไวนะครับผมก็คือ ความด่างเขานิ่งนะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเขียวเป็นขาวอะไรแบบนี้ จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับซึ่งบางท่านอาจจะเจอเหมือนกันว่า เขากลายเป็นใบขาวทั้งหมดแล้วก็ไม่แล้วบางทีก็อาจจะใบเขียวทั้งหมดแล้วก็ไม่สวยนะครับผม ซึ่ง เปอร์เซ็นต์น้อยครับถ้าเทียบกับพลูฉลุด่างนะครับ ก็ monstera borsigiana นะครับเป็นต้นไม้ด่างที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับราคาก็ไม่สูงมากจนเกินไป เมื่อเทียบกับพลูฉลุด่างนะครับผมเพื่อนๆก็ ชอบแบบไหนก็ ลองตัดสินใจดูนะครับหรือจะมีทั้งหมดให้ครบ เหมือนนักสะสมนะฮะอย่างที่ผมทำผมสะสมไปเรื่อยๆก็รอก้านส้มนะฮะว่าจะถูกลงตอนนี้ก็ มีจนเกือบจะครบแล้วแต่ผมเชื่อว่าต้นไม้ ด่างเนี่ยเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอย่าง ต้นอะไรที่มันยังไม่ด่างเนี่ยเขาก็ทำให้ด่างได้นะครับในอนาคต เหมือนกับ ต้น Philo heartleaf นะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีด่างแล้ว แล้วก็ต้น Philodendron gloriosum นะฮะซึ่งเราจะเห็นแต่เขียวๆก็เห็นเริ่มมี ด่างออกมาแล้วนะครับซึ่งก็ยัง ไม่ ออกตลาดนะครับแต่ก็ยังมีเกิดขึ้นมานะครับอีกหน่อยต้นไม้ที่ไม่ด่างผมคิดว่าจะกลายเป็นด่างเยอะขึ้นนะฮะ ทำให้เราเก็บสะสมกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับผม เอาละครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ขอบคุณครบรอบหนึ่งปีของช่อง Willy Plant at Home นะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด subscribe แล้วก็ จะไม่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะนำเสนอนะครับ เจอกันใหม่นะครับวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Star.